มานะครับประกาศอีกหนึ่งครั้งนะครับท่านไหนที่ไม่ได้ลงแล้วตัวท่านนะครับอยู่ที่รถนะครับผมขอเรียนเชิญมาลงทะเบียนอยู่ที่จุดบริการของเราด้านหน้าก่อนนะครับผมเพื่อรับใส่ติดกระเป๋านะครับแล้วเราจะได้ทำการเช็คจำนวนนะครับผม
อ่า มาแล้วครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนกิจทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ วันนี้เป็นวันนำเที่ยววันดีนะครับของบริษัท KYOKUYO ประเทศไทยจำกัด
ของแต่ละท่านในแต่ละบัสด้วยนะครับผม
อ่า มาแล้วครับวันนี้ก็
ประกาศไปยังท่านที่
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
มาลงทะเบียนนะครับผมแล้วตัวของท่านขึ้นไปอยู่ที่บัสแล้วนะครับผม
อาลงทะเบียนนะครับจุดลงทะเบียนก็จะมี นะครับอาหารการกินนะครับ
รบกวนนะครับมาลงทะเบียนกับทีมงานของเราบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
อ่า นี่ครับก็จะเป็นจุดลงทะเบียนของแต่ละบัสนะครับตัวนี้
ท่านไหนที่ยังไม่มาขอความร่วมมือนะครับเร่งมือนิดนึงนะครับเดี๋ยวลงทะเบียนด้านหน้าได้เลยนะครับผมเรียนเชิญครับ
อ่า ไหนจุดลงทะเบียนครับ สาวๆสวยๆนะครับสวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียน บัสที่จะทำการเดินทางไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะครับ อ่านี่ครับตัวนี้บัสสิบเอ็ดนะครับอ่า
เรียนเชิญนะครับเก้าทุ่มฮอลิเดย์นะครับ
ครับผมเก้าทุ่มฮอลิเดย์อ่าจัดไป นี่สวยๆครับสวยๆสิบสามสิบสามนี่ไม่ใช่ lucky number ใช่ไหม อ่า อ่ะคราวนี้เรามาดูทีมงานกันหน่อยนี่ครับเสียหนึ่งเสียหนึ่ง ก็มาดูบัตรแรกนะครับ จาก ทีมงานของ ชัยวัฒน์ทราเวล อ่า ซึ่งวันนี้เราจะทำการเดินทางกันไปทั้งหมด สิบสี่บัสนะครับ นี่ครับอ่าสตาฟสาวๆที่สวย
คุณพี่สัญญารายชื่ออยู่ที่บัสสิบเอ็ดนะครับผมลงทะเบียนด้านนี้ได้เลยนะครับ
อ่า นี่ครับ บัตรสองผ่านไปนะครับบัตรที่สามนะครับบัตรที่สาม เริ่มที่บัตรที่สี่นะครับตัวนี้ใช้สแกนเดียอย่างเดียว นะครับ นี่มาเจอรถลอยหนึ่งลำครับโอ้โห จุไรรัตทราเวล นะครับ ราชบุรี น่าจะเป็นอู่บ้านโป่งนะครับ เจอลอยหนึ่งลำ อย่างนี้ต้องสัมภาษณ์คนขับก่อนนะครับบัสห้า อ่าคนขับไม่อยู่ ก็ดูก่อนนะครับรอรอ บัสห้ารอรอสวยๆ อืม เจอคันนี้สวยๆลูกชาวสวนนะครับ อยู่ในรัฐทราเวล รอครับ นี่ สวย อ่ะ ไปชมกันต่อ สวยงามสวยงามครับสำหรับสแกนเดียคันนี้ เอามาดูบัตรหกครับสี่ร้อยยี่สิบแรงม้า นะครับสแกนเดีย คันนี้สี่ร้อยยี่สิบแรงม้าครับ เป็นเครื่องเจ็ดเกียร์นะครับ แปด speed นะ อ่า บัตรหกผ่านไปต่อไปบัตรที่เจ็ดนะครับ บัตรเจ็ด อ่ะรอรออีกหนึ่งลำครับสำหรับชอเซอร์วิสนะครับบ้านโป่ง นี่ครับบัตรเก้าโอ้โห มาแล้วนะครับ บัตรเก้ารอรอ รถรอผู้โดยสารก็รอนะครับ สวยครับสวย สำหรับชอเซอร์วิสคันนี้บัตรแปดนะครับ ไม่นักเข้าอ่ะ ยูทูบ ลง YouTube ดอกเด้อดอกเด้อ มาครับสวยๆหนึ่งลำรอๆหนึ่งลำ โอ้ สุดยอดครับสุดยอด บัตรแปดอันนี้บัตรสิบเอาโหคนก็หล่อนะครับ ผู้โดยสารก็หล่อคนขับก็หล่อรถก็หล่อครับผม อ่ะอันนี้เข้าสู่บัตรสิบเอ็ด สวยๆนะครับ ตามประจำรถของเรา ต้องทำเวลาหน่อยนะครับ อันนี้บัตรสิบสอง นี่ครับ อ่าอ๋ออันนี้น้ำลำไยไม่เป็นไรครับน้ำลำไย น้ำลำไย
เจ้าน้ำน้ำอย่างอื่นล่ะ
น่า
คันไหนคันไหน อยู่คันไหน
อ่านี่ครับสวัสดีครับคันหกคันหก
โอ้ ไม่ work เลยว่ะ
ไม่ถึงว่าเลย
นี่หลุด
อ่าครับบัตรสิบสาม ก็ยังถือว่ารอ นี่ครับตัวแรง หนึ่งเดียวในทีมงานนะครับบัสสิบสี่คนขับรอรอสตาร์ทสวยๆ นี่ครับบัสสิบสี่ มีคันเดียวครับจูดีสวยๆรอๆนะครับ ยอด อ่ะครบสิบสี่บัสครับ ก็เดี๋ยว ไล่กลับอีกที ส่วนมากทีมงานนำเที่ยวจะใช้รถเป็นสแกนเนียนะครับจะเป็นสแกนเนีย ส่วนมากก็จะเป็นสแกนเนีย นะครับ เอามาดูอีกหนึ่งลำ อ่าวนกลับมาครับมาเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เดินทางไปไหนสวยๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย